โอ้โหดูฮะสดชื่นยามเช้าอยู่ในสวนฮะ ดูสิ ดอกผักบุ้งต้น สวยงามมาก เห็นแล้วมีความสุขฮะ สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์นะ ตื่นเช้ามาก็ บรรยากาศอยู่ในสวนนะชมดอกไม้สวยๆกัน ดูฮะ ดอกผักบุ้งต้น นะสวยงามฮะดอกสีชมพูอ่อนๆน่ารักน่ารัก นั่นเลยก็ปลูกไว้ในสวนเนี่ยก็ ออกดอกให้ชมทั้งปีฮะนะนั้นไม้ที่ดูแลง่ายฮะให้เทวดาดูแลสวยจริงๆ มาตื่นเช้ามาจิบกาแฟ บรรยากาศอยู่ในสวนเนี่ย ยังไม่ได้ดูแลตัดแต่งต้นไม้เลยนะ ให้ดูแบบรกๆนี่แหละ นะ ดูฮะ ไม้ในสวนน้าเล็ก อยากปลูกอะไรก็ปลูกฮะนะ ไม่ได้มีอะไรที่มัน พิเศษอะไรนะ เราอยากปลูกอะไรก็ปลูกมีอะไรเราก็ดูแลไป นะ ไม้โชว์ใบก็สวยงาม ดูต้นวาสนานะ ก็ เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วสวยงาม อันนี้เป็นอากาเว่นะ ปลูกมาเกือบ10 ปีแล้วเนี่ย กอใหญ่เลยนะ อันนี้ก็หญ้าขึ้นคลุมเลยนะ ยังไม่ได้ตัดแต่ง จริงๆแล้วคือพญาไร้ใบนะสวยนะ นี่ฮะ นู่นนะพญาไร้ใบ นะตัวนี้ผักบุ้งต้นนะ ก็ปลูกรวมไว้กับเจ้า ต้อยติ่งนะ ต้อยติ่งก็ เริ่มออกดอกเหมือนกันนะ แต่ไม่ดกไม่พลู <laughs> ดูดิขาดการดูแลนะ หญ้าเต็มไปหมดเลย เรายังไม่ได้ให้ปุ๋ยด้วย นี่แหละไม้ในสวน ตัวนี้ก็ต้น เป็นไม้ป่า ต้นใบหมี่ฮะนะ ใบจะหอมมากเนี่ยเอาไปทำเป็น ยาสระผมนะเป็นส่วนประกอบ นะกลิ่นหอม ต้นใบหมี่หรือว่าหมี่เหม็น นี่ส่วนนี้คือ เจ้า สลัดไดด่าง ด่างเหลืองโอ้โหดูสวยงามนะ ยังไม่ได้ตัดแต่งสวนเลยนะหญ้าขึ้นเพียบ นะ เดี๋ยวว่างๆก็คงได้ จัดสวนกันหน่อยนะแต่มาดูแบบความรกๆกันเนี่ยแหละนะ สวยงามแบบรกๆเนี่ย คือปกติจะมี คนสวนเข้ามาตัดเนี่ยตัดแต่งหญ้าให้นะแต่ว่าไอ้ที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ย เขาไม่ได้ตัดแต่งให้เราหรอก เช้านี้ก็พาบรรยากาศชมสวนนะ เอามาให้ชมกันเนี่ยแบบเนี้ย ชื่นใจกัน